จ้าจ้าตรงนี้ประจำที่ประจำ เฮ้ย อย่าทำรุ่มร่าม โต๊ะทำงาน เชิญ เชิญเชิญ นั่งให้สบายนะ อ่าสวัสดีทุกๆคนนะครับ นี่คือน้องจิราพรนะครับ จากนี้ไปเนี่ยเธอจะมาเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับแผนกของเรา นะครับ ผมก็ขอฝากทุกคนช่วยดูแลน้องใหม่คนนี้ด้วยโอเค โอเคนะอ่า
ยังไงจิก็ขอฝากเนื้อฝากตัวทุกๆคนไว้ด้วยนะคะ
โอ้โห ไม่ต้องเกรงใจครับยินดี ได้เลยครับ
หัวใจก็ได้นะครับ
เฮ้ย อย่าทำลุ่มล่ามตรงนี้ทำงานไป ครับ เชิญนะทำงานเลยครับ นะตามที่ผมได้บอกไว้นะครับเชิญครับ จิราพรจ๊ะเธอช่างน่ารักอ่อนหวานน่ารักน่าทะนุถนอม เออคือว่าฉัน
หัวหน้าอภิชัย อย่ามองจิอย่างนั้นสิคะ จิ แต่ ไม่ เขามีครอบครัวแล้ว
จริงสิ เรามีครอบครัวแล้วเรามีลูกที่น่ารักมีภรรยาที่ดีเราต้องไม่ทำลายสิ่งเหล่านี้
หัวหน้าอภิชัย
เออจิราพร ผม
ที่ ฉัน
เออจิราพรจ้า
ท่านหัวหน้า
เฮ้ยออกไปก่อนกำลังยุ่งอยู่
ครับยุ่ง ท่านหัวหน้าครับคือ
เฮ้ยก็บอกว่ากำลังทำงานอยู่ไม่เห็นหรือไงวะเนี่ย
ครับ
ออกไปก่อน
ทำงานครับ
จิราพร อ่ะโถ่ ก็บอกแล้วไงว่ากำลังยุ่งอยู่ไม่เห็นไงเนี่ยฮะ
โทษนะคุณอภิชัย
จากเหตุการณ์ครั้งนี้จะเห็นค่ะว่าความสัมพันธ์ของอภิชัยและจิราพรเป็นการฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนข้อ สิบสอง วงเล็บหนึ่งค่ะ คือละเมิดหลักสำคัญทางศีลธรรม ศาสนาและประเพณี ตามประมวลจริยธรรมข้อนี้หัวหน้าส่วนราชการและผู้บังคับบัญชาส่วนราชการในทุกระดับชั้น จะต้องควบคุมให้ผู้ใต้บังคับบัญชาปฏิบัติตามหลักศีลธรรมอย่างเคร่งครัดค่ะ การปล่อยปละละเลยของผู้บังคับบัญชาถือว่าเป็นการฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมนอกจากนี้หัวหน้าส่วนราชการและผู้บังคับบัญชาจะต้องสนับสนุนส่งเสริมผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีความรู้ความสามารถมีความซื่อสัตย์สุจริตมีผลงานดีเด่นขยันขันแข็งโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชังแต่กรณีที่เกิดข้อขัดแย้งขึ้นระหว่างประมวลจริยธรรมกับหลักศีลธรรมศาสนาหรือประเพณีข้าราชการสามารถเสนอเรื่องให้คณะกรรมการจริยธรรมพิจารณาวินิจฉัยได้ค่ะตามประมวลจริยธรรมข้อสามวงเล็บสองค่ะ